จากปกติแล้วถ้าเฮาใส่ขี้เลื่อยในการเอามาเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดนี่มันต้องลงทุนสูงต่อรอบเพราะว่าต้องสั่งทีละรถ10ล้อเขาจังมาส่งให้จังซี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้กลายเป็นว่าฟางข้าวนี่เฮาสามารถเฮามีอยู่แล้วเอามาเฮ็ดได้เลยแล้วก็ต้นทุนนี่สามารถเริ่มได้ด้วยต้นทุนต่ำๆได้
ครับ
โอ้ บัดนี้ใช้วัสดุอีหยังเนี่ยครับเนาะในการมาเพาะมาเฮ็ดเนี่ย
ก็เนาะครับหลักๆคือวัตถุดิบหลักก็คือเป็นใส่ฟางแท่นขี้เลื่อยอย่างพาราเนาะเป็นวัตถุดิบหลักเลยแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เสริมเข้ามาก็คือมีห้ำก็จะเป็นโรคสีน้อยห้ำละเอียดนั้นก็ได้เจ้าหน้าท้องหาได้ก็มีกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นครับแล้วก็ผสมบรรจุใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ
โอ้ วัตถุดิบก็บ่หลายที่ครับเนาะ
ครับหาได้ง่ายครับในท้องถิ่นเท่านี้แหละครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องมาชมวิธีการเฮ็ดไปนำเลยนะครับแต่ว่าถามข้อมูลก่อนจักหน่อยคุณภาพบัดนี้สำหรับฟางกับขี้เลื่อยต่างกันบ่ครับ
คือเว่าถึงคุณภาพแล้วนะครับโดยเอาว่าสารอาหารในฟางเขามีสูงนะครับมีทั้ง NPK มีทั้ง วิตามินเกลือแร่ซึ่ง มีเซลลูโลสเนาะมีน้ำตาลไซโลสจังสิสารอาหารในตัวฟางเขาสิมีหลายกว่าขี้เลื่อยที่นี่มันก็เลยเฮ็ดให้ว่าเห็ดเขาออกดีกว่าเราใส่ อาหารเสริมส่วนผสมหน่อยลง ต้นทุนก็เลยต่ำลงนะครับอันนี้บ่ต้องห่วงว่าคุณภาพสิหน่อยกว่าขี้เลื่อยเพราะว่าสารอาหารในฟางก็มีหลายกว่านะครับผม
ครับ กล้าฟันธงประสบการณ์ใส่ฟางเพาะมา2 ปีแล้วก็ขี้เลื่อยนี่เพาะมาโอ้เป็น20 ปีแล้ว
ก็เอาว่ายกตัวอย่างจังก้อนนี่เนาะครับเนาะก้อนนี้ต้นทุนบ่เกินอยู่ช่วง8
<laughs> ครับผม
บาทถึง10 บาท
ต่อก้อน
ก้อนหนักประมาณ ไอ้ถุง12คูณไอ้18 นิ้วเนี่ยครับเขาสิได้ประมาณ ใส่ฟางได้2 กิโลนะครับแต่ว่าก้อนเห็ดเขาสิได้ ดอกเห็ดที่เขาได้เห็ดสุทธิแล้วประมาณ5-6 ขีดนะครับ ต้นทุนแค่8 ถึง 10 บาทนะครับเนาะแต่ว่าเขาสามารถขายดอกเห็ดได้ประมาณ40 ถึง 50 บาทแต่ว่าถ้าเป็นขี้เลื่อยต้นทุนใกล้เคียงกันสิได้บ่เกิน3 ขีดนะครับนี่ คือต้นทุนที่เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนขี้เลื่อยกับฟางนะครับผม
ครับ โอ้ปริมาณเห็ดโดยการใส่ฟางนี่ก็หลายกว่า มันได้น้ำหนักดีกว่าได้จำนวนหลายกว่าการใส่ขี้เลื่อยเนาะครับเนาะ วันนี้เฮาเฮ็ดแบบนี้เราเก็บเห็ดได้โดนบ่ครับลุงปอกครับ
ก็เอาถึงแล้วนะครับฟางสิระยะเวลาในการเก็บสิบ่ใส่โดนแต่สิได้อาศัยออกเร็วออกหนักนะครับเขาสิคิดน้ำหนักสุทธิต่อรอบ กับต้นทุนเป็นหลักนะครับเขาสิหมุนรอบในการ เก็บผลผลิตแล้วก็เฮ็ดให้เงินเขาหมุนได้เร็ว
ครับ
รอบเร็วกว่าได้เงินหลายกว่านะครับเราเขาบ่ต้องเสียเวลารดน้ำดูแลให้มันจมอยู่กับโรงเห็ดเขา5-6 เดือนมีโรงน้อยๆแค่นี้ใส่ได้500-600ก้อนนี่ครับเขาก็สามารถมีเงินหมุนเวียน เป็นหลักหมื่นต่อเดือนนะครับ
ครับ โอ้บัดนี้สูงสุดจักมื้อครับเฮาได้มาเปลี่ยนก้อนเห็ดเทื่อหนึ่งครับเอ้า
ก็ รอบนึงนะครับยังบ่เฮ็ดคนเดียวก็สิเปลี่ยนเป็นระยะประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนรอบนึงนะครับหรือว่าอาจสิคล้ายๆว่าเฮาเฮ็ด 50-60 ก้อนนะครับอาจจะเป็น2 เดือนต่อครั้งนะครับมาสับไปนะครับเทละเครื่องโล่งหมุนเวียนกันไปนะครับ
ครับ
ครับผม
โอ้เฮ็ดเทื่อละเครื่องโล่งสลับกัน บัด <laughs> บัด
แต่ว่าเขาจะมีเห็ดต่อเนื่องนะครับมีเห็ดต่อเนื่องเพราะเขาเห็ดอยู่ตลอดอาจสิบ่หลายแต่ว่ามันสิมีความต่อเนื่องนะครับผม
โอ้ ครับ หน่อยๆแต่ว่าต่อเนื่อง โอ้ บัดนี้แนมก็มาเห็นข้างหลังนี่เอ้าเฮ็ดหูหนูก็ออกได้คือกันบ่ครับนี่
ครับอันนี้หูหนูอันนี้หูหนูก็โอเคนะครับเขาเพิ่งทดลองยังบ่ทันได้หลายรอบนะครับ
ครับ
พอดีมีคนสั่งก้อนไปเขาก็เลยจงไว้ 3-4 ก้อนนี่แหละครับกะออกดอกกะตอนนี้เขาเก็บรอบที่3รวมแล้วมันได้5 ขีดกว่าแล้วนะครับคำว่า5 ขีดกว่านี่ก็หมายถึงว่าตีเป็นราคาไปเครื่องกิโลถึงมา กิโลละ70-80 บาทเนาะเขาก็ได้เราบ่ต่ำกว่า40 บาท40 บาท50 บาทอันนี้ก็ยังออกอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเก็บไปเด้อซุ้มน้อยๆแน่ๆเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับจนเขาเหมือนอายุตอนนี้ยังตัวเลขเขายังบนนิ่งนะครับว่ามันสิได้เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ได้5 ขีดกว่าแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
เฮ็ดมาจากมือเหรอครับนี่
เห็ดหูหนูนี่ก็ใช้ระยะเวลาใกล้เคียงครับเป็นนางรมนางฟ้านะครับ
ครับ
นางรมคือระยะเวลาในการหลังจาก เขาหยอดเชื้อลงไปแล้วพักเชื้อเขาเดินอยู่ประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งใกล้เคียงครับนางฟ้านางรมนะครับแล้วเขาก็เก็บไปตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณ บ่ทันได้ถึงเดือนนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับ
ครับ
ก็ยังคิดว่าจะเก็บได้อีกระยะหนึ่งนะครับผม
เอ้าจากปกติก้อนจังซี่เฮาเก็บเฮ็ดอยู่เป็นเดือนบ่ครับมันจังเบิด
ก็ ประมาณ2 เดือนนะครับแต่ว่าเขาสิออกอยู่ประมาณ
2 เดือน
3-4 รอบแต่ว่าหูหนูนี่มันจะคล้ายว่า มันใหญ่มากซุ่มน้อยกันใหญ่ตามไปเรื่อยๆนะครับมันสิต่าง้กับนางฟ้านางร่มนางฟ้านางออกมาชุดนี้ก็หมดไปพักอยู่10
โอ
มื้อก็ยังออกมาใหม่นะครับ
ครับโอ้เห็ดหูหนูจะออกมาเรื่อยๆ
แม่นออกมาเรื่อยๆเขาก็สิกรีดให้เขามีปองออกเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เขาก็จะเพิ่มพื้นที่ในการกรีดนะครับหน้าสุดท้ายแล้วฮะสิเปื่อยแบบก้อนนี้ครับเปื่อยหมดเลย
เอ้า ครับ
เปื่อยหมดเลยก็สิออกมาหลายเลยนะครับแล้วเขาพร้อมเก็บรอบนี้สุดท้ายแล้วเขาเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยนะครับนี่คือหน้าสุดท้ายแล้วเขาสิอันนี้เป็นนางร่มเนาะครับ
ครับ
เปื่อยเลยนะอันนี้คือกันเดี๋ยวเขาก็จังไรเขาก็เปิดไป
โอ้ระยะสุดท้ายเขาจะเปื่อยออก
นะครับ แมนครับระยะแรกเขาก็แค่กรีดแค่
เก็บ
3-4 ตำแหน่งกับพ่อ
ครับ
นะครับ
โอ้เขาเปื่อยออกแบบนี้แล้วก็เก็บเสร็จแล้วก็เอาฟางไปเฮ็ดปุ๋ยต่อ
แม่นครับว่าได้ทิ้งนะครับ
ไปใส่ต้นไม้ได้อีก
เรา
บัดนี้แสดงว่าโรงเรือนหนึ่งเขาเฮ็ดเห็ดสองอันได้เลยที่สันครับ
คือตอนนี้เห็ดที่เขาเห็ดอยู่มันมีที่เขาทดลองเราได้ผลก็คือมีนางร่มเท่านางร่มฮังการีนางฟ้านะครับมีนางนวลสีชมพูสีแดงแล้วก็ มีนางร่มทองสีเหลือง
ครับ
แล้วก็มีหูหนูตัวล่าสุดนะครับที่กำลังร่องแล้วก็โอเคแล้วนะครับคิดว่า ไปได้แล้วนะครับในโลกเดียวกันคือมักอากาศคล้ายๆกันพร้อมนะครับอยู่ในโลกเดียวกันครับ
ครับ โอ้
ได้นะครับ
วิธีการนี่เพาะเห็ดอีหยังใดแน่ครับลุงปอก
ก็ดังที่ไรมากนะครับคือเขาเพาะเห็ดได้เกือบทุกชนิดแต่ว่าเห็ดที่ได้ผลก็คือที่ไรมากฟังว่ามีนางล่มนางล่มสีดีที่สุดร่องไม้เป็นนางฟ้านางนวลสีชมพูนางล่มทองเห็ดหูหนูนี่ถ้าได้ตัวเลขที่ชัดเจนแล้วผมว่าก็สิบ่แพ้คือกันนะครับ
โอ้กำลังทดลองเห็ดหูหนูอยู่
อีดีแล้วลิ้นจือเขาก็เคยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังบ่นิ่งก็ออกดอกคือกันนะครับ
ครับ โอ้โห
ครับผม
โอ้แต่ว่าน่าสนใจแฮงเพราะว่าโรงเรือนลุงปอกก็เฮ็ดหน่อยๆนึงเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่
ที่จริงอีหลีแล้วมองนี่เขาเป็นศาลากินเขามาก่อนที่นี่มันพังว่าสิลื้อก็เลยเอ๊ะมันอยู่ใต้ห่มไม้ห่มไม้ที่เหมาะสมกับอากาศพอดีเขาก็เลยเอาเฮ็ด
ครับ ครับ
เอาแนวมาแขวนนะครับถ้าเขาอยากได้หลายเขาก็แขวนนี่ครับแนวแขวนเขาบ่ได้ใส่ตอนนี้เขาบ่หลายนะครับ
โอ้
อันนี้ใส่ตัวนี้ได้เป็นพันก้อนนะครับโล่งขนาดนี้นะครับ อันนี้เขา
เป็นพันเลยบ่ครับนี่
ว่าแล้วแขนเสร็จหนึ่งได้ประมาณ5ก้อนนะครับ
โอ้แบบแขวนลงผมเคยเห็นอยู่
แขนลงแต่ว่าแขนนี่มันจะได้หลายแต่ว่าค่อนข้างว่ามันสิเสียเวลาในการแขนจักหน่อยนะครับแต่ว่ามันได้หลายแต่ว่าในก่อนนี้บ่หลายเขาก็ว่างๆอยู่มันง่ายเก็บง่ายนะครับ
ครับ เอาแสดงว่าผู้ใดมีกระท่อมน้อยก็สามารถประยุกต์มาเฮ็ดเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดได้
ก็เป็นคอกหมูคอกไก่จะบ่ใส่แล้วได้หมดนะครับขอให้เขากันแดดกันลมนะครับแต่หมออีดีขึ้นหน้าฝนก็หน้าหนาวนะครับหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยแทบโล่งเลื่อนเนี่ยแทบบ่มีความจำเป็นเท่าใดขอให้เขากันแดดกันฝนได้แค่นั้น
ครับ แม่นบ่ครับ
คือฤดูกาลเขาสิเหมาะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันเป็นช่วงหน้าร้อนสิ ต้องให้มันเย็นถ้าเป็นโล่งไผ่หญ้าได้สิดีนะครับแล้วก็คันเป็นสังกะสีแบบของผมนี่มันมีโฮมใหม่อยู่เทิงนะครับมันก็เลยพอได้นะครับพอได้นะครับ
ครับ โอ้ บัดนี้เฮาเฮ็ดโรงเรือนแบบเปิดๆจังซี่มันบ่ปนเปื้อนมันบ่มีเชื้อราอันอื่นเข้ามาทำลายเห็ดเฮาบ่ครับ
โอ้คือในสภาพของเห็ดนะครับถ้าเขาสิมีปัญหาเขาจะมีปัญหาแต่ช่วงต้นการผลิตตั้งแต่ตอนหยอดเชื้อนะครับแต่ว่าตอนที่เชื้อเขาเดินเต็มแล้วที่เปิดโล่งเนี่ยภูมิต้านทานเขาสิสูงแล้วนะครับตอนนี้เขาเส้นได้เขาเดินเต็มแล้วนี่ภูมิต้านทานสูงปัญหาของการปนเปื้อนจากเชื้อราสิหน่อยแต่ว่าอาจจะมีพวก แมงวีแมงวันหนอนอหย่างสินะครับ เขามาช่วงนั้นแต่ว่าเรื่องล่านี่สิเขามายากแล้วเพราะว่าเห็ดเขาก็เป็นล่านะครับแล้วก็มีภูมิต้านทานนี่เขาแข็งแรงแล้วนะครับผม
ครับ เฮ็ดโรงเรือนน้อยๆจังซี่ได้เก็บเห็ดขายทุกมื้ออยู่บ่ครับ
ก็ขายเรื่อยๆนะครับมีตลอดนะครับเพราะว่าเห็ดมันสิออกบ่พร้อมกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปลายฤดูแล้ว
โอ้ ครับ
อาจจะบ่ต่อเนื่องเท่ากับตอนช่วง ฤดูมรสุมหน้าฝนหน้าหนาวอย่างสิเขาจะมักอากาศเย็นชื้นมันคือช่วงนั้นคือเป็นช่วงฤดูกาลของเขาเลยแต่ว่าช่วงนี้มันช่วงปลายของเห็ดนางฟ้านางร่มเขาต้องปรับเปลี่ยนเป็นเห็ดอย่างอื่นแล้วนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันกับบ่แม่นเราบ่ออกเลยมันกับพ่อได้แต่ว่าบ่ดีซ้ำหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ
พอได้ปน
ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับว่าพอได้แก้
ออกบ่ โอ้ขนาดออกบ่หลายเด้อครับเด้อ
เรา
นี่ครับเอาบัดนี้ถ้าช่วงหน้าฝนเฮาไปเฮ็ดแบบที่ลุงปอกบอกว่าบ่มีโรงเรือนก็ได้บัดล่าฝนสาดนี่มันบ่เน่าบ่ครับ
โอ้อันนี้คำว่าบ่มีโรงเรียนหมายถึงว่า โรงเรียนน่ะบ่ต้องมาตรฐานแต่ว่าขอให้มันกันแดดกันฝนได้เนาะครับเนาะเป็นอาคารเป็นอิหยังก็ได้เป็นคอกไก่คอกหมูอิหยังที่เฮาบ่ใส่แล้ว
โอ้ ครับ
บ่ก็ได้นะครับ เป็นสังกะสีเป็นหยังก็ได้คือกันแต่ว่า ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ควรสิเป็นเขาเรียกว่าต้องเป็นไผ่หญ้าหรือว่า อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ
ครับมันสิได้อุณหภูมิเย็นๆ
แต่ แม่นเขามาอากาศเย็นชื้นหลักๆเลยนะครับเนาะครับ
ครับ บัดนี้ลักษณะโรงเรือนเพาะเห็ดนี่จำเป็นต้องมีผ้าพลาสติกรองแบบนี้บ่ครับ
คือคำว่าจำเป็นบ่จำเป็นมันเป็นช่วงฤดูถ้าเป็นหน้าร้อนสิบ่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าเขาแต่ว่าต้องให้ความชื้นเขาทิศทางลมต้องหาแนวบังทิศทางลมแค่นั้นเพราะว่าถ้าลมโกกเขาสิแห้ง แต่ว่าบ่ต้องคลุมสนิทนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวถ้าหนาวคักก็ต้องคลุมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็แทบบ่ได้เฮ็ด